อะไรครับ
น้องสองคนตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับเท่าที่ทราบข้อมูลมา
ค่ะทราบว่าปลอดภัยแล้วค่ะปลอดภัยแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็คืออาการก็คือน้อง วิงเวียนศีรษะเนาะแล้วก็อาจจะหายใจเร็วเนี่ยเพราะว่าตัวของไอ้ตัวไนไตรท์นะคะมัน
ครับ
ไปทำให้เกิดอาการเมทฮีโมโกลบินนะคะซึ่งก็คือเม็ดเลือดแดงเนี่ยจับออกซิเจนได้ลดลงอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เหมือนกับเราขาดอากาศนะคะตัวก็เลยจะมีสีม่วงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ริมฝีปากม่วงลิ้นม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจะเป็นอาการหนึ่งของเมทฮีโมโกลบินนะคะ
ครับ
ซึ่งเราคาดว่านะคะคุณหมอก็คาดว่าจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เรามีตัวอย่างที่น้องทานอยู่อะค่ะถ้าทราบก็คือเดี๋ยว ทางงานระบาดเนี่ยก็จะเก็บตัวอย่างนี้ส่งตรวจว่ามันมีไนไตรท์สักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะแต่น่าจะคือตามที่คุณหมอเขาบอกว่าน่าจะเกิดจากตัวนี้ค่ะตัวจากไนไตรท์นี่แหละค่ะ ใช่ค่ะมันมีน้องที่อายุ5 กับ 7 ขวบนะพื้นที่เราที่ทานไส้กรอก ถ้าตามที่ตัวอย่างที่เป็นข่าวเนี่ยก็คือเป็นไส้กรอกฟุตลองเนาะที่มันเป็นรสไก่ลมควันอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนั้นน่ะมันไม่มีอย.ไม่มีฉลากอะไรเลยอะค่ะซึ่งก็เป็นความเสี่ยงเนาะอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันนี้ก็เลยทำให้ กลุ่มงานพี่เนี่ยก็ได้ออกตรวจค่ะร่วมกับเทศบาลค่ะกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคออกตรวจร่วมกับเทศบาลค่ะเราไปตรวจที่ตลาดค้าส่งของเราตลาดใหญ่ก็คือที่ตลาดเมืองใหม่ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราไม่ได้พบผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนะคะแล้วก็เราก็ให้ข้อมูลกับผู้ค้าค่ะว่าการที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่มาจำหน่ายต้องเลือกผลิตเพราะตรงนี้มันเป็นผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์เนาะการขายเนี่ยจะต้องมีเลขอย.ค่ะต้องมีเลขสารระบบอาหารแล้วก็มีฉลากนี่ต้องมีที่อยู่แหล่งผลิตที่ถูกต้องชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็คือตามข้อมูลเลยนะคะข้อมูลเชิงวิชาการก็คือตัวนี้เนี่ยมันเป็นวัตถุเจือปนเนาะกฎหมายอนุญาตให้ใช้ได้ในผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์เนี่ยนะคะแต่ว่ามันก็มีข้อกำหนดค่ะคือไม่ให้เกิน80มิลลิกรัมต่อกิโลอะค่ะซึ่ง
ครับ
สารตัวนี้เป็นวัตถุเจือปนซึ่งใส่ไปเนี่ยเพื่อที่จะเป็นวัตถุกันเสียนะคะกับเรื่องของ เขาเรียกว่าการฟิกสีก็คือให้มีสีที่มันมี ไม่จืดชืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นค่ะ
ครับ ครับมัน
ก็คืออนุญาตให้กฎหมายอนุญาตให้ใช้ได้แต่ไม่มีปริมาณที่กำหนดอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปซื้อจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถืออย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่รู้ว่าเขาใส่ปริมาณเท่าไหร่นะคะ
เอาคนขายอะฮะที่อาจจะมีขายตรงเนี้ยเราจะเอาผิดเขาได้ไหมครับ
ตอนนี้นี่ก็คือถ้าคนขายที่ขายสินค้าที่ไม่มีฉลากอย.นะคะมีความผิดตามกฎหมายในกลุ่มนี้นะคะกลุ่มผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์เนี่ยค่ะก็มีโทษค่ะปรับไม่เกิน 30,000 บาทค่ะก็มีโทษเช่นเดียวกันค่ะค่ะ
อืม ครับแล้วแบบนี้เราจะ
แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าใส่สารที่มันเกินมันก็จะมีข้อกำหนดผ่านเขาเรียกกฎหมายอาจจะมีหลายข้อที่ผิดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะตอนนี้นี่นะคะเราได้ข้อมูลการซื้อเนี่ยซื้อมาจากแหล่งที่ตลาดมหาชัยอะค่ะซึ่งข้อมูลก็ส่งไปให้ที่อย.แล้วอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ว่าเขาจะตามต่ออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แหล่งผลิตนี่เราก็ให้ข้อมูลทั้งหมดที่อย.ซึ่งมันเกิดขึ้นหลายจังหวัดใช่ไหมคะตัวอย.จะเป็นตัวที่ต่อจิ๊กซอว์และจัดการกับแหล่งต้นตอนะคะ
ครับฝากเตือนให้ข้อแนะนำกับผู้บริโภคว่ายังไงบ้างครับโดยเฉพาะเรื่องของการซื้อไส้กรอกนะครับ
จริงๆรวมทั้งผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเนาะถ้าเกิดเป็นอาหารที่ภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทนะคะหลายๆกลุ่มเนี่ยมันก็ต้องมี เครื่องหมายอย.นะคะเลขสารระบบอาหารมีแหล่งผลิตที่ชัดเจนมีใครเป็นคนผลิตเนาะผลิตเมื่อไหร่อะไรเงี้ยมีวันหมดอายุอะไรเงี้ยนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผู้บริโภคเนี่ยจะดูแลตัวเองได้เนาะเพราะว่ากว่าที่จะได้เลขอย.เนี่ยก็จะมีการตรวจตั้งสถานที่ผลิตกระบวนการผลิตอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อสินค้าที่ไม่มีฉลากไม่มีอย.เลยจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือความเสี่ยงก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราผู้บริโภคเองค่ะอย่างสินค้าตัวไส้กรอกเนี่ยเราก็ซื้อผู้ปกครองก็น่าจะซื้อให้เด็กเนาะเด็กน้อยซึ่งเด็กเนี่ยถ้าเกิดสารเจือปนเหล่านี้มันก็จะมีเด็กจะมีความไวมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็นอันตรายก็อยากจะฝากประเด็นนี้ค่ะว่าหนึ่งซื้อสินค้าซื้ออาหารที่มันแปรรูปแล้วเนี่ยอยู่ในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิทดูสินค้าที่มันมีฉลากมีอย.มีเลขที่ผลิตมีสถานที่ผลิตที่ชัดเจนนะคะมีวันผลิตวันหมดอายุ ค่ะตรงนี้มันจะช่วยรับประกันขนาดหนึ่งว่าเราซื้อสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นมาเราก็จะหาจากแหล่งได้อย่างเงี้ยค่ะการที่จะซื้อสินค้าออนไลน์อินเทอร์เน็ตเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นถ้าเกิดปัญหาขึ้นเราไม่รู้ว่าซื้อจากที่ไหนใช่ไหมคะอย่างรายนี้เราก็ต้องสืบให้คุณซื้อจากที่ไหนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากเบอร์โทร
ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นการที่หาผู้รับผิดชอบก็ค่อนข้างไม่ชัดเจนเนาะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ยากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ